รัฐวัฒน์จัดให้ครับผมวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับเซ็นทตอชิปลมด้วยนะครับก็โฉมใหม่ก็ทําให้แบบแฟนๆที่ชอบมาเซ็นเตอรชิปลมอยู่แล้วตนะัวนี้ก็เป็นคนที่มาเซ็นเตอรชิปลมบ่อยมากนะครับพอเป็นโฉมใหม่และยิ่งเป็นช่วงเทศกาลมันมาแนละ้วมันแบบมันอบอวลไปด้วยความสนุกแล้วก็ความสุขนี่พอมาเห็นแบบ รถไฟที่วิ่งอยู่ใต้ต้นซาตตคอสเอ่อใต้ต้นใต้ต้นคริสต์มาสสีทองแล้วก็แบบอยากพาลูกมามากเลยเขาน่าจะเอนจอยแล้วเขาน่าจะแฮปปี้มากนะครับแล้วก็เอ่อสำหรับใครที่แบบอยากจะช้อปปิ้งในช่วงนี้มันก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็เฉลี่ฉลองนะครับอย่างวันนี้ผมมาในในแบรนด์ของชิชิโดนะฮะชิชิโดกรุ๊ปนะครับ,รบก็มีโปรโมชั่นดีๆแบบลด20%ตั้งแต่วันนี้จนถึงส4บี่ธันวาคมซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่า มันลดเยอะมากจริงๆสามารถซื้อเป็นของใหญรถูกซื้อเป็นของขวัญไปฝากแบบพี่ๆผู้ใหญ่ที่น่ารักอะไรอย่างงี้ได้เลยนะครับแล้วราคาพิเศษมากครับอ่าแลช่วงปีใหม่นี้ีมีแพนม้ยตั้งแต่มีลูกไม่ได้มีแพนไปไหนเลยครับพี่ <c oughs> <c oughs> ปกติเมื่อก่อนก่อนมีลูกเราก็จะมีไปเที่ยวกันกันกบคุณจุ๋ยอะไรอย่างี้นะทุกปีอะไรเยงี้ครับแต่ว่าพอมีลูกแล้วมันค่อนข้างมันค่อนข้างแบบทันลำบากเพราะว่า เรายิ่งมีสองคนด้วยมันโอ้โหาจะเก็บของกว่าจะรวบตึงกันได้อะไรเงี้ยมันมันเหนื่อยก็เลยอยู่อยู่ไทยดีกว่าแทนที่จะแบบเทศกาลมันหยุดจะแบบยกครอบไปไหนเที่ยวทั่วไทยฮะพอมีลูกแล้วเน้นเที่ยวในไทยมันแบบมันมันสบายกว่าคือไปต่างประเทศ อย่างตอนที่มีน้องพีเจคนเดียวเนี่ยก็คือแค่คนเดียวนะกระเป๋ายังแบบห้าหกใบเลยใช่ครับสองคนสองคนไม่รู้กี่ใบก็เลยไม่กล้าคิดยังยังยังไม่เคยมีแพลนที่แบบไปเที่ยวกันทั้งสี่อยากไม่มีเลยครับก็กะว่าเดี๋ยวให้เขาแบบให้เขาโตอีกอีกหน่อยอะไรเงี้ยค่อยค่อยแพลนกันตอนนี้ก็คือแบบขอเที่ยวในไทยก่อนชอบชอบสองคนมีหรือมีแบบไลน์สไตล์ในการที่แบบชอบเที่ยวอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นถ้าเป็นพีเจเขาก็เขาก็ชอบออกไปเที่ยวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยของเาอยู่แล้วว่าตามภาษาเด็กเขาก็อยากจะไปที่ที่แบบที่มันตืน่นเต้นนี่มันสนุกอะไรเงี้ยชอบผู้คนอ่าชอบผู้คนแล้วก็อย่างน้องเจโพลอะไรเงี้ยตอนนี้ขวบนิดๆอะไรเงี้ยครับเขาก็ชอบให้เราพาออกไปเดินเล่นข้างนอก,นอกขับรถกอล์ฟเล่นในหมู่บ้านรับลมอะไรเงี้ยครับก็เล่นฟิลแบบอยากออกไปข้างนอกไปดูนกปีดูสัตว์ไปบ้านสวนไปดูไก่อะไรเงี้ย ปีที่แบบว่าอยากที่จะแบบไปพร้อมๆกันสี่คนมีโมเมนต์ผมก็แล้วแต่คุณจุ๋ยเลยครับว่าถ้าคุณจุ๋ยไม่เหนื่อยผมก็พร้อมซัพพอร์ต คือคุณจุ๋ยเขาก็จะเป็นคนที่จัดการเรื่องเรื่องเรื่องข้าวของลูกอะไรเงี้ยทั้งหมดซึ่งเขาจะเหนื่อยมากซึ่งผมเข้าใจเลยแต่ว่าคุณแม่เขาจะเป็นคนละเอียดมากอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบตัดเตรียมทั้งของคนโตสมมติว่าถ้าไปนะทั้งของคนโตของคนเล็กอะไรเงี้ยคือเขาต้องเป็นคนจัดการเขาจะได้แบบรู้ทุกอย่างอันไหนอันไหนเอาไปเผื่ออันไหนขาดไม่ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งเวลาเที่ยวทีหนึ่งเขาก็จะค่อนข้างเหนื่อยอะไรเงี้ยก็สงสารแล้วก็เดี๋ยวรอเขาพร้อมดีกว่าถ้าเขาพร้อมถ้าเขาลั่นขึ้นมาว่า อยากไปเที่ยวได้เลยได้สายซับสายซับครับสับกต่ตอนที่พาพีเกไปตอนนั้นนะคะมันแบบเท่าไไหนคะในฐานะเพราะเราเคยไปเที่ยวแบบที่เป็นไปคู่การมีแก๊งเพื่อนอันนี้มีลูกไปด้วยก็ถ้ามีลูกไปด้วยเราก็นอนเร็วขึ้นฮะสองทุ่มก็คือต้องขึ้นเตียงแล้วเพราะว่าถ้าสมมติไปเที่ยวอ่ะมันก็จะต้องนอนต้องนอนประกบลูกไม่งั้นพอเขาหลับแล้วเขาก็จะแบบ หมุนเป็นแบบวงกลมเขาจะกลัวเขาตกเตียงสองทุ่มปุ๊บแล้วก็ต้องเต<ม>็มตัวเข<ม>้านอนพาเขานอนนอนประปกบข้างอะไรเง<ม>ี้ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาตกเตียงเพราะว่าีเจก็เป็นสายรอบทิศทางรอบรอบใช่ไหมครับเราในทางเด็กก็นอนดิน้น<ม>เออนอนดิ้นอะไรเง<ม>ีนะ้ยครแต่ถ้าอยู่บ้านเราก็ให้นอนในคอกนอนด้วยกันอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องตกแต่ว่าถ้าไปเที่ยวต่างประเทศที่ต่างกันเลยก็คือก็เขานอนเร็วมากตอนนี้ทัฒนาการ น้องพี่เจตอนนี้3ขวบกว่าแล้วครับเรื่องของพัฒนาการเขาก็เขาก็เริ่มเขาสนุกสนานกับโรงเรียนไหมสนุกสนานกับโรงเรียนครับก็เริ่มกลับมาบ้านมีเริ่มมีพูดภาษาจีนกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางคำเราพูดเป็นประโยคจนบางทีเราต้องหันไปถามจุ๋ยว่าอันนี้แปลว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเขาเริ่มแบบพูดเป็นประโยคแล้วอะไรอย่างเงี้ยจากที่โรงเรียนโรงเรียนที่ ครับก็โรงเรียนที่ปีที่ทน้องพี่เจไปเรียนก็จะเป็นโรงเรียนแบบสาภา,าษาก็คือไทยอังกฤษแล้วก็จีนอ่าทำไมพรู้สึกอยากให้เรียรนภาษาจีนก็นนคือสําหรับตัวผมอะคือผมอมาทํางานกับ พี่ๆคนจีนแบบเยอะมากแล้วเราก็เป็นคนที่พูดจีนไม่ได้ไรเงี้ยก็จะได้เป็นแค่คำๆแบบจำมาไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าภาษาจีนมันก็เป็นภาษาที่สําคัญอีกหนึ่งภาษานะครับก็เลยกะว่าให้ลูกเนียเรียนตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วก็แล้วก็คุยกัน กับคุณหมอด้วยอะไรเงี้ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กเขาสามารถแบบเ,เรียนได้แบบใส่ภาษาได้ตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับซึ่งพอได้เรียนไปหนึ่งเทอมแล้วก็เราก็ได้เห็นพัฒน,นาการเรื่องของการแบบการพูดภาษาจีนจากเป็นคําจากเป็นคาเริ่มเริ่มเป็นประโยคเริ่มมีคําศัพท์ที่เราไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ยกลับบ้านมามาพูดให้เราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องไปไปหาคําตอบว่าอุย้ยที่เขาพูดมามันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยครับซึ่งมันจุ่เองเขาก็เหมือน มีลูกปุ๊บลูกเรียนภาษาจีนมันเลยทาให้เขาต้องต้องไปเรียนภาษาจีนเพิ่มด้วยเพราะว่าจะได้แบบเวลาคุยกันจะได้แบบจะได้พอรู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ยครับตอนนี้คือเขาเรียนมาเทอมเดียวครับเพิ่งเรียนมาเทอมเดียวซื้เพื่ไไ่ได้เป็นประโยคก็มันก็จะเป็นเป็นประโยคที่แบบที่ที่เราซื้อสอนสอนมาอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นคําศัพท์ภาษาจีนพวกแบบพวกสารพวกพวกผลไม้หรือหรือคนที่แบบมีหน้าที่ต่างๆเช่น นักดับเพลิงตำรวจพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะได้เป็นคำศัพท์ภาษาจีนมาภา<อ>ครับก็เร็วเลยเร็วครับเร็วครับใช่คเลยแล้วพ่อสนใจจะไปเรียนนะเพราะว่าแฟนแฟนคลับค่ะแฟนคลับมาที่จีนก็แน่นหนาอยู่จริงๆในช่วงหนึ่งก็มีมีมีเรียนกับเราซื้อแต่ว่าเป็นเรียนแบบออนไลน์ลนะครับแต่ว่าพอช่วงหลังแนละ้วแบบงานเยอะก็เลยแบบหายไปแต่ว่าตอนนี้คุณจุ๋ยเริ่มกลับมาเรียนก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะกลับมาเรียนต่อด้วยเพราะว่า เดี๋ยวต่อไปจะได้แบบคุยภาษาจีนไม่รู้เรื่องด้วยนอกจากบว่าภาษาจีนที่เอากลับมามีแบบเล่าถึงเพื่อนๆนะมีครับก็กลับมาบ้านอะไรเงี้ย<า>ฮะเขาก็จะมามาเล่าว่าแบบวันนี้เขาเล่นอะไร<อ>เขาสนุกอ,อะไรกับเพื่อนมีเพื่อนซีชื่ออะไร<อ>เพื่อนให้อะไรมาของขวัญอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีมาเล่าให้ฟังแต่ตัวนี้พี่เจจะชมทุมสังซาตัวนี้ทม มันมมมีนมีไหมมีไหมว่าคนมีเออไปไปโรงเรียนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนแต่ว่าถ้าไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเจอแบบพี่พี่คนสวยเขาจะเรียกพี่คนสวยเขาบอกอนีพี่พี่คนสวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจาว่าร้านนี้จะมีพี่คนสวยเขาจะบอกว่าป๊าป๊าวันนี้เราไปกินข้าวที่ร้านพี่คนสวยกันไหม ไม่ทิ้งลายเลยชอบมากพี่บ,บไม่ทิ้งลายเลยครับแต่ก็เริ่มแบบพอเขาเริ่มโตพอเวลาเขาเจอคนสวยๆเขาก็จะเริ่มมีแบบเริ่มมีเขยเริ่มมีเงียบอะไรอย่างเงี้ยบ้างามีเก็บทรงอยู่เก็บทรงบางทีบางคนก็เก็บทรงไม่อยู่อะไรอย่ีบ้างมีไหมคะมีคนไหนที่แบบว่าทําให้พี่เจเก็บทรงไม่อยู่มีมีบ้างครับถ้าแบบว่าเป็นคนสวยๆอย่างแบบพี่ๆี่ดาราที่ไปหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมีใครไหมคะ เป็นข้าง่างเป็นหรือเป็นไทยแบบคุณแม่อะไรถ้าอย่างแม่แอปไปอย่างเงี้ยถ้าแม่แอปไปที่บ้านเขาก็จะแบบเขาจะทิ้งใบเนื้อไว้ตัวนิดนึงอะไรเงี้ยกว่าเราแบบว่าก่าจะยอมคุยด้วยอะไรเงี้ยครับยกตัวอย่างนะครับแปลว่าสาวไทยแน่นอนครับไม่รู้เหมือนกันโอเคครับครับครับ